สวัสดีครับ รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตาม และอย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายเดือนต่อไป สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เรื่องดีๆเนี่ยทยอยมีมาตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ อาจมีเรื่องยากบ้างฮะ แต่ไม่เหลือวิสัยของชาวกรกฎที่จะฝ่าฟันผ่านไปจนได้หรอกครับ มาว่ากันเรื่องงานก่อนนะครับ ดาวอังคารที่เป็นดาวการงานของท่านเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพสุภะ ได้เวลาดีต่อจะรออะไรล่ะครับ เรื่องงานที่เคยดูยากแล้วก็มีแนวโน้มที่จะติดขัดตั้งแต่ก่อนกลางเดือนมิถุนายน เริ่มคลี่คลายแล้วก็สำเร็จลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ จากที่ดูเหมือนว่าจะเป็นทางตัน จากที่ทำให้กังวลจนคิดว่าจะไปต่อไม่ได้ กฎเกณฑ์บางอย่างที่เคยขวางกั้น ข้อจำกัดที่เคยมี ตัวช่วยที่หดหาย ข่าวลือต่างๆที่ทำให้หวั่นใจ มันค่อยๆสลายหายไป มันไม่ได้หายไปเองหรอกนะครับ แต่ชาวกรกฎเนี่ยใช้ความสามารถในการติดต่อสานสัมพันธ์ สร้างโครงข่าย ไต่หาวิธีแก้ปัญหาในทุกมิติ เหมือนปูที่ไต่ไปได้ทุกทิศทาง อาจดูเหมือนมั่วนะครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นไปตามสัญชาตญาณ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด การตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยความรวดเร็ว ความกลัวอด กลัวขาดแคลน ทำให้ดิ้นรนจนพบทางออกแบบไม่น่าเชื่อ ทำให้การงานต่างๆ เริ่มผ่านฉลุย จากมือคุณไปสู่มือลูกค้า คู่ค้า เจ้านาย ซึ่งระยะเวลาที่เอื้อต่อการทำงานนี้จะส่งผลยาวไปถึง ต้นเดือนสิงหาคมเลยทีเดียว ขอชาวปูที่รักลุยงานกันให้เต็มที่เลยนะครับ โอกาสของคุณมาแล้ว การเงินครับการเงิน ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการเงินของชาวราศีกรกฎ โคจรมาส่งผลดีอย่างยิ่งครับ โดยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะโคจรอยู่ในภพวินาศได้ตำแหน่งราชาโชคครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเอง แม่ขอขยับก่อน ให้ฟังปลุกใจกันหน่อยครับ แม้จะอยู่ในภพวินาศนะฮะแต่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลดีแน่นอนครับ ผลดีที่ว่าเนี่ยได้มาจากที่ไกล ได้มาแบบไม่น่าได้ บ้างก็ได้เป็นส่วนลด ทำให้ประหยัดเงินไปได้ ทั้งที่ว่าไม่ได้ไปติดต่อกับใคร และก็คิดว่าไม่น่าจะได้อยู่แล้ว มีคนมาทำเรื่องเสร็จเลย เอากันอย่างนั้นเลยนะครับ หากเป็น คนค้าขายเนี่ยก็จะได้ออเดอร์จากแหล่งที่คาดไม่ถึง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ จากคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน มาชี้ช่องแนะนำให้แบบจัดยัดใส่มือกันเลยทีเดียว ไปไหนมาไหนไกลๆเนี่ยแวะปั๊มเสี่ยงโชคติดไม้ติดมือบ้างนะครับ ที่พบตนุนี่เห็นเลขหนึ่งและเลขสี่เลขสวยนะครับ เลขสี่นี่แทนดาวพุธฮะ อยู่ในช่วงเดือนหน้าพอดี น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยต่างไปจากต่อไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคม ดาวอาทิตย์เคลื่อนเข้าภพตนุครับ มีตำแหน่งครับ มีตำแหน่ง ได้ตำแหน่งมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเปล่งจึงมีให้ดีใจ ได้แน่ๆครับ แต่ต้องทำนะครับ ไม่ใช่นอนเฉยๆแล้วได้ มหาจักรเนี่ยเหนื่อยนะครับ แต่ยิ่งทำยิ่งได้ รู้ก่อน เตรียมก่อนครับ ฟิตร่างกาย รับงานที่จะเข้ามา ส่วนงานจะยากจะง่ายก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ บางคนทำน้อยได้มาก บางคนทำมากอาจได้ไม่เท่าคนที่ทำน้อยนะครับ แต่ยังไงก็ได้ครับ งานพิเศษ ยอดขายที่ดูดีจนผิดหูผิดตา แต่ก็อย่าสุกเอาเผากินนะครับ ละเอียดรอบคอบกันหน่อย ดูแลสุขภาพด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ เหนื่อย แต่ได้คุ้มครับ ทีนี้มาดูเรื่องลาภผลกันบ้างนะครับ สำหรับชาวกรกฎแล้ว ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวลาภครับ ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่ภพลาภะเลยครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จะได้มากนะฮะ ลาภผลที่ว่าได้มาเนี่ยจะได้มาจากญาติพี่น้อง คนคุ้นเคยที่เมตตาเอ็นดูเรา คนที่คุยกันบ่อยๆจนคุ้นเคย ดังคำที่เขาพูดกันว่าวิสาสาประมายาติ ความคุ้นเคยนั้นเป็นญาติอย่างยิ่ง ผูกมิตรไว้ครับ ถึงเวลาฟ้าเปิดเกิดผลแน่ ลาภพันธุ ลาภผลที่ได้จะเกิดจากการได้พูดคุยและชี้ช่อง ทางที่เราอาจมองข้ามไป คงจะได้เป็นกอบเป็นกำ และดาวศุกร์ที่ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นเกษตร หกมาเที่ยวนี้นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ จากวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาก็พอจะเห็นกันได้บ้างนะครับ ลาภผลที่ได้รับเนี่ยอาจจะเป็นความพอใจ สิ่งสวยงาม เครื่องสำอาง เครื่องหอมก็ได้นะครับ ความพึงพอใจบางอย่างก็ดูจะเป็นนามธรรมมาก แต่นำมาซึ่งความสุขใจเป็นอย่างมาก ขอให้ชาวปูได้รับความพึงพอใจและความสุขใจโดยทั่วหน้ากันนะครับ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการขนส่ง ติดต่อสื่อสารต้องสนใจดาวพุธครับ ดาวพุธเจ้าเรือนสาชวินาศ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม ดาวพุธอยู่ในภพวินาศนะครับ แล้วก็จะเข้าภพตนุในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ในช่วงที่อยู่ในภพวินาศนั้นเนี่ย ประจวบกับมีดาวราหูอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะ ก็เป็นเรื่องสิครับ พุธอันธพาลวิวาทราหู การติดต่อสื่อสารและการทำสัญญาต่างๆ อาจมีความผิดปกติเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ต้องรอบคอบ เพื่อให้ความผิดพลาดเนี่ยเกิดให้น้อยที่สุด การติดต่อบางช่วงเรื่องที่ไม่อยากให้เร็วมันก็เร็วมาก เรื่องที่อยากให้เร็ว ก็ดันไม่ได้ เร็วตามที่อยากอยากบางทีหายไปเลยก็มี ก็จะกลับมาเป็นปกติก็ต้องหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วนะครับ จะค่อยคลี่คลายไปได้ ฟังแล้วก็อย่าความดันขึ้นกันซะก่อนนะครับ หลายคนดีได้ผลดีมาจากการที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นมหาจักรอาจต้องมาโขกขรักนะ เพราะขาดความรอบคอบก็เป็นได้ ดาวใหญ่ฝ่ายสุภเคราะห์และบาปเคราะห์ คือดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์พร้อมใจกันเดินถอยหลังนะจากภพปัตตานีเข้าสู่ภพอริในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ดาวเสาร์มาก่อนเป็นลำดับแรกครับในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ตามมาด้วยดาวพฤหัสนะฮะในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ผลของมันจะเป็นอย่างไรเรามาฟังกันดูนะครับ ตอนแรกดาวเสาร์เนี่ยอยู่ที่ภพปัตตานีนะฮะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แต่เป็นพื้นที่บาปด้วย ชาวปูเอ๋ยเจ้าลำบากใจเพียงใดต้องมาร้างลาห่างคู่ครอง แถมพูดคุยกันก็หมองใจ ผิดหูผิดตากันไม่ได้เลยฮะทะเลาะกันใหญ่จริงๆ ดีนะครับพอเดินถอยหลังก็ดูผ่อนคลาย เวลาดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนกับไปตั้งหลักฮะไปทบทวน มันผ่อนคลายลงฮะ แต่เมื่อเดินมาในภพอริเนี่ยก็ใช่ว่าเรื่องมันจะหมดไปนะปัญหาอาจจะมีอยู่นะฮะ แต่ว่า ดาวเสาร์ที่ตำแหน่งเนี้ยมันจัดว่าไม่มีตำแหน่ง เรื่องคงไม่แรงเท่าช่วงที่ผ่านมา เชื่อว่าจะหันมาค่อยพูดค่อยจากันได้ ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วครับ ต้องอยู่ห่างกันแล้วเนี่ยเพราะชะตามันบังคับ ก็อย่าให้ผิดใจกันเลยนะฮะจงหนักแน่นนะฮะ ชาวปูบางครั้งในความรู้สึกก็ไวไปนะฮะบางทีก็ คิดไปไกลมากนะ <laughs> อาจจะกลัวโดนเทก็ได้ หนักแน่นเข้าไว้นะครับ หนักแน่นเข้าไว้ ดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่ห้าธันวาเลยครับ การที่มันจะขยับ เดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าเนี่ยก็ส่งผลให้ต่อชาวกรกฎในลำดับที่แตกต่างกันไปครับ มากบ้างน้อยบ้าง ก็จะคอยมาเตือนมาคอยปลอบใจกันไป มันยังอีกหลายเดือนจริงๆครับ เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยให้เข้มแข็งกันจริงๆ ถึงคิวดาวใหญ่ฝ่ายสุภเคราะห์กันบ้างนะครับ ตอนแรกดาวเนี่ยอยู่ในภพปัตตานีครับ มีตำแหน่งเป็นนิจ ตำแหน่งนี้ดาวพฤหัสอ่อนแรงครับ ให้ผลดีไม่เต็มที่ ไม่ถึงกับเสียหายครับ แต่ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่เลยรับปากอะไรไว้ก็ช่วยอะไรกันไม่ได้ ถ้าในใจเสียสิครับ ในห้วงเวลาอย่างนี้ ต้องทำใจแล้วก็ต้องอดทนรอนะครับ แต่เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าภพอริได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย ความช่วยเหลือก็คงจะพอมีมาบ้างนะครับ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเลยทีเดียว ก่อนที่จะย้ายกลับมาที่ภพปัตตานีในตำแหน่งที่เป็นนิจอีกครั้ง ดังนั้นต้องคำนวณช่วงเวลาดูให้ดีนะครับ ว่าเรื่องที่จะทำนั้นน่ะ มันกินเวลา แค่ไหน หากเป็นเรื่องระยะยาวเนี่ยคงต้องมีช่วงเวลาพักครึ่ง หากเป็นเรื่องที่สามารถจบเร็วได้เนี่ยก็อย่าให้มันเกินช่วงเวลาที่ได้บอกเอาไว้ เวลาดาวถอยหลังเนี่ยนะครับ มันก็เป็นช่วงทบทวนอะไรที่ผ่านมา ความรู้ความสามารถที่เราใช้ในการทำงานบางอย่างเนี่ย มันต้องมีการ ปรับเปลี่ยนนะฮะ อาจได้ตัวช่วยแบบที่ทำให้ผ่อนแรงไปได้เยอะ ได้พบกูรูใหม่ๆ ได้เข้ากลุ่มใหม่ๆ ได้เรียนรู้แนวทางใหม่ๆ แอปพลิเคชันใหม่ๆ อาจถึงขั้นเปลี่ยนแปลงแนวคิดแนวทางในการทำงาน และการใช้ชีวิตไปเลยก็ได้ครับ New Normal นะฮะ ไม่อยากเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน หากไม่เปลี่ยนเนี่ย อยู่ยากแน่ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นคู่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวต่างๆ มากจริงๆครับ สรุปแล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวปูผู้ไม่ย่อท้อ ผู้เลือกที่จะสู้และไม่ยอมแพ้ อาศัยสัญชาตญาณที่ว่องไวคิดได้หลายมิติบ่นไปทำไปไม่ท้อถอย ผมมั่นใจว่าชาวปูเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์ และมีความพึงพอใจจากสิ่งที่ได้ลงแรงไปอย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้แก่ชาวกรกฎทุกท่านนะครับ โปรดเมตตากดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอโชคดีจงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน สวัสดีครับ